สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับกับเพื่อนๆที่ติดตาม PIGER WORKS Live อยู่นะครับก็มาถึงช่วง Talk About Denim นะครับแต่ก่อนอื่นที่จะเข้าช่วง Talk About Denim นะครับก็มีกิจกรรมเหมือนเช่นเคยนะครับในกิจกรรมนับถอยหลังฉลองครบรอบ 11 ปีหมูเสือนะครับตอนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ ร่วมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ พร้อมตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับพร้อมติด #PigerWork Live นะครับในไลฟ์ครั้งนี้เลยนะครับเรายังมีเวลาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับจนถึง 1 ทุ่มตรงนะครับก็ยังสามารถร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันได้นะครับเราจะนำรายชื่อเพื่อนๆที่ทำตามกติกาครบทั้งหมดที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ นำไปจับรางวัลใน EP ถัดไปนะครับเราจะทำอย่างนี้นะครับจนนับถอยหลังจนถึงครบรอบ 11 ปีหมูเสือในวันที่ 4 เมษายนนะครับในเดือนหน้านี้เลยนะครับ ก็ในช่วงของ Talk About Denim นะครับวันนี้ในชื่อตอนนะครับมาปั้นเฟดยีนกันเถอะนะครับใน EP นี้นะครับผมจะพูดคุยกันถึงเรื่อง ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะปั้นเฟดยีนสักตัวเนี่ยเราเริ่มต้นยังไงนะครับการเลือกไซส์เราเลือกไซส์กันยังไงนะครับแล้วก็ มาเริ่มเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับก่อนอื่นนะครับที่เพื่อนๆจะเลือกยีนมาใส่นะครับเพื่อนไม่ต้องรู้ก่อนว่า ผ้าที่เราเลือกมาเนี่ยมันเป็นผ้า Sanforized หรือ Unsanforized นะครับ อย่าง EP ที่ก่อนนี้ที่เราได้พูดถึง Sanforized และ Unsanforized มาแล้วใช่ไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมาก่อนหน้านี้นะครับ Sanforized คือผ้าที่มีอัตราการผ่านกระบวนการทำให้หดมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับจะมีอัตราการหดอยู่ที่ 1-3% นะครับส่วนผ้า Unsanforized จะมีอัตราการหดที่ 10-13% นะครับทีนี้การเลือกไซส์สำหรับผ้า2ตัวนี้เราเลือกยังไงนะครับก็คือสมมุตินะครับเพื่อนๆเอววัดจริง34 นิ้วนะครับเวลาเลือกกางเกงนะครับก็จะแนะนำให้เลือกกางเกงไซส์ ทีมงานมีสายวัดไหมครับเดี๋ยวผมขอสายวัดหน่อยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวยังไงทีมงานหยิบสายวัดให้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เล็กมีผ้า 22 ZZU ไหม มีอยู่ข้างล่างไหม
มีอยู่ข้างบนค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค 22 ZZU ก็ดีนะพอจะให้ลูกค้าเห็นเรื่องการหดด้วย
ได้ค่ะ
นะครับ ก็สำหรับระหว่างที่เพื่อนๆรออยู่นะครับถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับพร้อมตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับพร้อมติด #PigerWork Live นะครับก็สามารถร่วมสนุกร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับรางวัลก็คือเดี๋ยวเราจะนำรายชื่อทุกๆท่านนะครับมาจับรางวัลนะครับแล้วก็ชิงกางเกงยีนจาก PIGER WORKS เป็นไซส์ของเพื่อนๆเลยนะครับจับได้ไซส์จับได้เพื่อนๆที่จับได้ก็สามารถเข้ามาเลือกที่ช็อปหรือว่าทางออนไลน์ได้เลยเช่นกันนะครับ ก็กางเกงตัวที่ผมถืออยู่เป็นรุ่น Salesman Jeans นะครับซึ่งตัวนี้ปิดการจำหน่ายไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาเรื่องของวัดไซส์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้คือกางเกงที่เป็นกางเกงผ้า Sanforized นะครับ ตัวนี้ขอบคุณครับเล็ก ตัวนี้เป็นกางเกงผ้า Unsanforized นะครับรหัส 22ZZU นะครับ เดี๋ยวผมหยิบตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นเลยว่าที่ผ้าที่มีการหดและบิดเห็นไหมครับ ขอซูมที่ปลายขาเห็นไหมครับ ปลายขาจะบิดมาด้านหน้าเลยเห็นไหมฮะ ปลายขาจะบิดมาด้านหน้า นี่ครับ แล้วก็ตะเข็บเขาจะขึ้นตัว train track หรือว่าลาตะเข็บรางรถไฟนะครับ เขาจะขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะโอเค มา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับสมมติเพื่อนๆจะเริ่มปั้นเฟดยีนนะครับสิ่งแรกที่ควรจะทราบก็คือผ้าตัวนี้เป็นผ้า Sanforized หรือ Unsanforized นะครับ กางเกงถ้าเกิดเป็นผ้า Sanforized นะครับก็จะมีอัตราการหดที่ 1-3% ในผ้า unsan จะมีอัตราการหดที่มากกว่าก็คือประมาณ 10-13% นะครับ 10-13% ทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่ากางเกงตัวนั้นเป็นผ้าซานหรือ unsan เพื่อประโยชน์ในการเลือกไซส์นะครับการเลือกไซส์ที่ใกล้เคียงกับไซส์ของเพื่อนๆมากที่สุดจะทำให้เราใส่ได้สวยเพราะเราใส่ได้สวยเนี่ยเราก็อยากใส่ได้บ่อยๆใช่ไหมครับพอเราใส่บ่อย มันก็จะปั้นเฟสสวยไปโดยปริยายนะครับทีนี้การเลือกไซส์เราทำยังไงนะครับสำหรับผ้าที่เป็นผ้า Sanforized เราเลือกไซส์ที่พอดีพอดีเลยครับติดกระดุมแล้วรู้สึกตึงๆพอดีพอดีนะครับแล้วใส่ก่อนนะครับประมาณ 1-3 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับหลังจากนั้นค่อยซักครั้งแรกนะครับแล้วสำหรับผ้าที่เป็น Unsanforized เราทำยังไงนะครับ ผ้า เดี๋ยวนะครับทีมงาน ขออนุญาตครับทีมงานทุ่มเทมากกลัวตัดกล้องทีมงานคานต่ำออกไปเลย <laughs> น่ารักมากเอ๊ะมีใครเล็กเปิดแอร์ป่ะเหมือนใครปิดแอร์ป่ะ ไม่ได้ปิดใช่ไหม โอเคสำหรับกางเกงที่เป็นผ้า Unsanforized นะครับ กางเกงที่เป็น Unsanforized เนี่ยเวลาเราเลือกไซส์นะครับเราควรเลือกให้หลวมกว่าไซส์นิดหน่อยนะครับความหมายก็คือลองใส่นะครับเราให้เหลือประมาณ 1-1.5 นิ้วนะครับไม่เกิน2นิ้วนะครับอยู่ประมาณนี้ แล้วหลังจากที่เราใส่นะครับเราก็จะ สิ่งที่จำเป็นอย่างมากก็คือการซักครั้งแรกนะครับสำหรับกางเกงผ้า Unsanforized นะครับ ทีนี้พอเราเลือกไซส์ถูกต้องแล้วอันนี้ผมจะขอข้ามไปนะครับนี่เรามาคุยกันดีกว่าว่า โอเคการซักครั้งแรกจำเป็นไหมแน่นอนครับกางเกงที่เป็นผ้า Unsanforized นะครับจำเป็นที่จะต้องซักครั้งแรก ในขณะที่กางเกงที่เป็นผ้า Sanforized นะครับหรือผ้าที่ผ่านกระบวนการทำให้หดมาแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องซักครั้งแรกก็ได้นะครับแต่การซักครั้งแรกมีประโยชน์อย่างไร ผมให้เพื่อนๆมองอย่างนี้ครับในผืนผ้านะครับเวลาที่เขาจะทอเนี่ย เขาจะมีการปั่นเกลียวของเส้นด้ายใช่ไหมครับพอปั่นเกลียวของเส้นด้ายเนี่ยเขาจะมีการเคลือบแป้ง เอาไว้ก่อนที่จะมาทอเพื่อไม่ให้ไอตัวเส้นด้ายเนี่ยมันตีเกลียวคืนนะครับพอไม่มีเส้นด้ายตีเกลียวคืนเนี่ย เวลาที่เราลงแป้งไว้ เส้นใยเขาจะมีความเครียดสะสมอยู่ ในเส้นใยแล้วเวลาที่เราใส่เนี่ยครับมันมีการขยับตัวมันก็อาจจะเกิดการแคร็กหรือผ้าแตกหักได้นะครับซึ่งแนะนำว่าคำแนะนำที่เหมาะสมนะครับก็คือทั้งผ้า Sanforized และ Unsanforized ก็แนะนำว่าซักครั้งแรกก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าแต่ว่าคนส่วนใหญ่นิยมปั้นจากผ้า Sanforized โดยที่ไม่ซักครั้งแรกเพื่อเอาประโยชน์จาก แป้งที่มันอยู่ในเส้นใยอะครับ ที่มันมีความแข็งใช่ไหมฮะพอมันมีความแข็งเวลาเราใส่อะมันก็เกิดรอยยับที่คงรูปได้นานกว่ามันก็ทำให้การใช้งานของยีนเนี่ย มันเกิดรอยยับเกิดขึ้นรูปและเกิดเฟดได้ดีกว่าได้คมชัดกว่านะครับ ทีนี้ มาถึงเวลาเราใส่จริงนะครับทำอย่างไรให้ใส่ได้นานที่สุดซักให้น้อยที่สุดผมขออนุญาตแนะนำอย่างนี้ครับผมจะมีพัดลมตัวเล็กๆอันนึงอาจจะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะก็ได้นะครับหรือว่าอย่างพัดลมอย่างอันเนี้ยอย่างที่ผมถืออยู่ในมือนะครับเดี๋ยวผมลองเปิด ด้วยฮะเสียงเข้าไปในนี่ไหมครับประมาณนี้ทีนี้พัดลมเนี่ยเราใช้ยังไงนะครับสมมุติว่าเราใส่กางเกงใช่ไหมฮะแล้ว เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะครับเราก็จะมี เหงื่อมีความชื้นมีสิ่งสกปรกอยู่ในนี้ใช่ไหมทั้งภายนอกแล้วก็ความชื้นอยู่ภายในใช่ไหมครับแต่สิ่งที่มันทำให้เกิดกลิ่นนะครับก็คือความชื้นนะครับป้องกันให้กางเกงเกิดกลิ่นอับเราก็จะเอาอย่างนี้ครับเป็นพัดลมตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จะเผาด้านในในลักษณะที่ผมทำให้ดูอย่างเงี้ย ตัวนี้ช่วยอย่างมากเลยนะครับจะทำให้กางเกงอยู่ใน Concept ที่ใส่ให้เยอะที่สุดแล้วก็ซักให้น้อยที่สุดได้ค่อนข้างดีเลยอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากนะครับก็คือเรามีพัดลมตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งนะครับ วางไว้สำหรับยีนเลยก็ได้นะครับพอกลับบ้านมานะครับแทนที่จะถอดกางเกงแล้วก็ สมมุติว่าเราถอดกางเกงใช่ไหมครับแล้วเราพับไว้อย่างนี้ นะครับกว่าความชื้นความอับชื้นต่างๆเนี่ยจะระเหยออกไปเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเกิดความหมักหมมในนี้สูงนะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำให้ ทำอย่างนี้เอาพัดลมเป่าลักษณะนี้ เนี่ยครับก็จะทำให้ช่วยในเรื่องของความชื้นได้ดีทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ช่วยนิดนึง แต่อุปกรณ์ช่วยนี้ก็เย็นดีนะครับ ผมเปิดอย่างนี้ได้ไหม <laughs> โอเคต่อครับเรามาคุยกันถึงในเรื่องของ การสร้าง honeycomb นะครับการสร้าง honeycomb ผมมีเทคนิคอย่างนี้มาแนะนำนะครับ honeycomb คืออะไร honeycomb คือรอยยับด้านหลังขาครับ สมมุติว่าเพื่อนๆซักกางเกงยีนไปแล้วใช่ไหมครับเราอยากให้กางเกงใส่สบายขึ้นแต่อยากได้ honeycomb เราทำยังไงผมมีเทคนิคแนะนำอย่างนี้ครับถ้าเพื่อนๆมีจะเป็นลักษณะฟอกกี้อย่างนี้นะครับจะเป็น น้ำยาอัดกลีบก็ได้นะครับน้ำยาอัดกลีบก็ได้หรือจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับสิ่งที่เราใช้นะครับเราจะทำอย่างนี้ครับเดี๋ยวขอทีมงานหน่อยครับเดี๋ยวเรามา ดูกัน insert อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ insert เห็นนะครับโอเคสมมุติอันนี้คือ honeycomb หรือว่ารอยยับทางด้านหลังขานะครับ สมมุติว่าเดิมทีมันจะเรียบลักษณะนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันจะเรียบอันนี้ ตัวในแบบใส่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็จะเริ่มยับแล้วแต่สมมุติเป็นกางเกงใหม่ที่ยังไม่มีรอยพับตรงนี้นะครับผมจะแนะนำอย่างนี้ครับให้ใช้ฟอกกี้ตัวนี้นะครับฉีด เฉพาะตรงรอยพับนี้ครับ นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้หรือจะเป็นน้ำยาอัดกลีบก็ได้นะครับแล้วก็ลุกนั่งเลยครับหลังจากนั้นนะครับ ลุกนั่งสักประมาณ นี้ครับประมาณนี้ อย่างเงี้ยครับแล้วทำ activity ปกติก็คือหลังจากทำเสร็จก็ใส่ออกไปเลยใช่ไหมครับทีนี้เราจะเห็นเลยครับว่ารอยยับมันจะเริ่มคมชัดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับทีนี้รอยยับที่คมชัดเนี่ยครับมันให้เอฟเฟกต์อะไรจุดที่นูนนะครับจุดที่นูนที่ผมชี้อยู่เนี่ย ก็จะเกิดการเสียดสีใช่ไหมครับก็จะเกิดการ fade หรือว่าการซีดจางของสีทำให้ตรงนี้เกิดสีขาวขึ้นมาในขณะที่จุดที่ไม่โดนสัมผัสที่อยู่ด้านในลักษณะนี้ครับ จุดนี้ก็ยังคงความเข้มอยู่ ทำให้เกิด contrast ของ honeycomb honeycomb ก็คือรอยยับที่เป็นลักษณะคล้ายรังผึ้งที่อยู่บริเวณหลังขา นะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้โอเค เพื่อนๆพอนึกภาพออกกันแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ เรื่องของการสร้าง train track หรือว่าตะเข็บรางรถไฟนะครับผมได้มีการพูดถึงการทำตะเข็บรางรถไฟใน EP ที่ผ่านมานะครับ ในเกี่ยวกับการลงเทียนนะครับเพื่อนๆก็สามารถเดี๋ยวย้อนไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงทุกๆคลิปนะครับใน PIGER WORKS Channel ด้วยนะครับใน YouTube ทั้งใน YouTube นะครับแล้วก็จะลงใน Facebook ด้วยพร้อมๆกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันต่อครับสมมุติว่าเพื่อนๆใส่กางเกงยีนนะครับแล้วเกิดรอยเลอะหรือคราบต่างๆนะครับคราบต่างๆเนี่ยเราจะทำยังไงเดี๋ยวผมมีทีมงานนะครับเป็นสตาฟของทาง PIGER WORKS นะครับมาช่วยกันสาธิตนะครับว่ารอยเลอะต่างๆนะครับวันนี้เราเตรียมรอยเลอะหรือคราบสิ่งสกปรกต่างๆมานะครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่ทีมงานเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ ตายแล้วเขิน <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีนะคะ วันนี้จะเตรียมในเรื่องของรอยเลอะต่างๆมาอยู่ 3 แบบนะคะ ก็จะมีในเรื่องของหมากฝรั่ง ก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของสี นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเลือด อันนี้ทุ่มทุนสร้างวันนี้ เพราะว่า
มาก
กลัวเลือด <laughs> โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีง่ายๆของการเวลากางเกงยีนที่เรารักเนี่ยมันเลอะหมากฝรั่งเนี่ยทำยังไง
ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวเราลองเริ่มต้นดีกว่าค่ะ เราจะใช้น้ำในเรื่องของน้ำแข็งนะคะ ก็คือความเย็นเนี่ยมันจะช่วยทำให้หมากฝรั่งเนี่ยมันแข็งตัว
ค่ะ
แล้วจะสามารถ ดึงออกได้ง่ายขึ้น โดยที่กางเกงเราเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ถูไปตรงนี้เลยนะคะ
ถูไปเลยใช่ค่ะ ถูไปในจุดที่ แล้วเราจะพอมันเย็นจัดอะค่ะ เราค่อยๆแกะออกได้
คือต่อให้ติดนานแค่ไหนก็เอาน้ำแข็งถูก็น่าจะออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะอย่างบางทีเราใช้เบนซินอย่างเงี้ย จะมีคำแนะนำที่ใช้เบนซินเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะทำให้กางเกงเราอะเลอะ
อ่า
แล้วเราก็ต้องไปลงน้ำอีก นี่หมักฝรั่งเนี่ยมันเป็นวิธีที่ดีที่สุด
ค่ะ
ในเรื่องของการใช้น้ำแข็ง
อุ้ยออกจริงด้วย
ออกไหมเนี่ย ออกมาเป็นก้อนๆเลย
นี่ โอ้
นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ
ก้อนหมากฝรั่ง
นี่ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นก้อนๆเลย
ค่ะ
ซึ่ง นะคะมันก็
เราต้องเอาให้เกลี้ยงใช่ไหมคะ
มันจะได้เห็น แต่จริงเหมือนเราค่อยๆถูอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆแกะออกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เนาะ
รอแป๊บนึงนะคะ
ไข่เคี้ยวเนี่ย
<laughs> ไข่เคี้ยวเนาะ
โอเคค่ะ นี่ใส่ถุงมืออาจจะแกะยากนิดนึงนะคะต้องขออภัย
อ่า
นะคะ
อุ้ยนี่ไงออกแล้ว
แล้วใช่ มันจะค่อยๆแกะนิดนึง นะคะ เห็นไหมคะ เริ่มจากก้อนใหญ่ๆนี่คือเริ่มหายหมดละ แล้วก็หมักฝรั่งมันก็จะไม่เหนียว
ใช่ค่ะมันแข็งเป็นก้อนเลย
ติดมือเราด้วยใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อย
เย้ งั้นอันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ
อ่าได้ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เสร็จกันไป
ใช่ค่ะ เพราะเดี๋ยวเรามีอีกหลายอย่างเนาะ อันนี้เท่ากับสำเร็จเนาะสำเร็จ
อัน โชว์ ให้เขาดูก่อนไหมคะ
เกลี้ยง
นี่โชว์ให้ดูระหว่างภาพในอินเสิร์ต
นะคะ อันนั้นคือก่อนที่เราจะใช้น้ำแข็งนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย โอเคนะ
อันนี้คือยังไม่ละเอียดพอนะคะนี่คือถ้าจะเอาให้หมดก็เอาหมดได้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เราผ่าน
ต่อไป
อันนี้ได้ผลเนาะ
เป็นสีต่อไหมคะ
อันนี้จะเป็นสีทาบ้านนะคะ จาก feedback ลูกค้าเนี่ยบางทีทำงานเนี่ยมันจะมีเรื่องของสี ส่วนใหญ่ลูกค้าเราเหมือนเป็น engineer ก็เยอะนะคะ มันก็จะมีเรื่องสีที่มันติดคราบกางเกงเนี่ย
ค่ะ
จะวิธีทำยังไงนะคะ เราก็จะมีใช้ ทินเนอร์ คุ้นมากวันนี้
<laughs> กลิ่นมาเลย
กลิ่นมากใช่ใช่ โอเคค่ะใช้พี่ใช้สำลีนะเดี๋ยวพี่สำลีก็ได้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยถูเช็ดค่ะใช่ค่ะ
ทินเนอร์ชุบสำลีค่ะ
เราจะเช็ด ตามทางผ้าเนาะพี่จะใช้เช็ดทำทางผ้าสังเกตมันจะออก
ค่ะ อ่า
มันจะมีสี
นี่
ยีนติดมาด้วยนิดหน่อยนะคะ
เห็นไหมคะ
แต่ว่ามันจะออกมากขึ้น
แค่ใช้ทินเนอร์เช็ดอย่างเดียวเหรอคะหรือว่า
เดี๋ยวเราจะมีเหมือนกับใส่น้ำยาซักผ้านิดนึงเอ้ยน้ำยาเหมือนกับล้างจานใช่ค่ะขจัดคราบมันแล้วก็ใส่
อ๋อ ล้างจานใช่ไหมคะ
แช่น้ำอีกทีหนึ่ง
แล้วอย่างนี้ทินเนอร์มันจะทำอะไรเอฟเฟกต์กับยีนไหมคะ
เป็นกลิ่น น้อยค่ะถ้าจริงๆมันน้อยน้อยมากจะไม่กัดสีอะค่ะ
ไม่ไม่น่า
ไม่ได้กัดสีถึงขนาดแบบว่ากางเกงเราอะด่าง
แหว่งด่าง
ใช่ นะคะ นะคะมันจะช่วยบรรเทาได้ดีมากๆใช่ค่ะเนี่ยค่ะพี่จะเช็ดตามทางผ้าที่มันเป็นร่องของเขา
<laughs> อุ๊ยออกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ค่ะ
ว่ามันสีมันติด
โทษนะคะพี่เล็ก
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
อันนี้คือที่เช็ดไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย
ใช่ โอเคค่ะ
สีมันจะแบบติดลงมาด้วยมันสว่างเนาะแต่อาจจะเห็นว่ามันเป็นสีฟ้าๆอยู่
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยค่ะ
ค่อยๆเช็ดแล้วก็
จะเห็นว่าสีฟ้าๆมันติดอยู่สียีนติดอยู่
ใช่ใช่พอละแล้วเดี๋ยวพี่ก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ
ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะหลังจากที่ชุบทินเนอร์แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะล้างรีบล้าง
อ๋อรีบล้างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระจายออก
อ๋อถ้าไม่รีบล้างมันจะกระจายออกนะคะทุกคน
ใช่ โอเคโอ้ยขอโทษว้ายว้ายว้าย โอเคค่ะเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะขยี้คราบออกเพราะว่ามันใช่เพราะว่ามันเหมือนมันโดนทินเขาทินเนอร์เขาช่วยไปแล้วเนอะแล้วก็ค่อยๆขยี้ขยี้ออก
เหมือนเราซักใช่ไหมคะ
นะคะ แต่อันเนี้ยเหมาะสำหรับที่แบบเราต้องรีบ ทำความสะอาดอย่าทิ้งคราบไว้นานนะคะสังเกตไหมคะมันจะดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
อ่า ค่ะ
นะคะสีมันจะค่อยๆหลุด
เทียบจากในอินเสิร์ตก็ได้ค่ะ
ออกไป พอสมควร นะคะ แต่ถ้ามีเวลาเนี่ยมันก็จะสามารถกางเกงเนี่ยหรือผ้าพวกนี้มันจะสะอาดได้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ อันนี้เราทำแบบรีบๆแบบให้ดูว่ามันออกจริงๆนะ
ใช่รีบๆนิดนึง เนี่ยค่ะสังเกตว่าเนี่ยสีมันจะค่อยๆหลุดออกมา เห็นไหมคะ กางเกงที่เรารักมันก็จะไม่เป็นคราบ ด่างๆ โอเค นะคะเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ
อันนี้คือจางออกมาเยอะมาก
ใช่ใช่แต่ด้วยอาจจะ โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคงั้นอันนี้
น้ำยาล้างจานต้องไหมคะ
ผ่าน จริงๆน้ำยาล้างจานเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบช่วยได้ค่ะ
อ๋อคือช่วยให้ได้อีกนิดนึงใช่ไหมคะ
นิดนึงค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยมันเหมือนกับช่วยขจัดคราบ
อ่าแต่จริงๆแค่ทินเนอร์เช็ดแล้วก็น้ำเปล่าก็ได้แล้ว
ต่างๆอ่ะ ใช่ รีบล้างออกมันก็จะได้อยู่
ต้องรีบล้างนะคะคือถ้าใครเลอะสีเนี่ย
ใช่เพราะว่า โอเคถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันเหมาะสำหรับการซักทั้งตัวดีกว่าแต่บางทีเราอาจจะอยากแค่ในเรื่องของการเช็ด
อ่า ค่ะ
ทำความสะอาดให้มันหลุด เพราะอย่างเงี้ยคือมันต้องทั้งตัวละไม่งั้นกางเกงเราเนี่ย
ค่ะ อ๋อใช่เพราะว่าถ้ามันโดนน้ำยาล้างจาน
มันก็จะรู้สึกว่าโอ๊ย
สะอาดอยู่จุดเดียว
ยังไม่อยากซักอ่ะอ๋อ ใช่ค่ะงานนี้ นะคะอันนี้พี่ ขออนุญาตจบแค่ตรงนี้พอก่อนเนาะ โอเคค่ะเห็นไหมคะก็จะดีขึ้น นะคะถึงขั้นตอนสุดท้ายอันนี้มือสั่นมากบอกเลย
โทษนะคะ เดี๋ยวขยับไมค์นิดนึง
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่จะมีถ้วย2อันเลยนะคะมันจะมีเลือดนะคะมันจะมี
ค่ะ
เทคนิคในการซักเนี่ยหลักๆเขาก็จะมีอยู่2อย่างเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่า ซักน้ำเย็นกับซักน้ำร้อนมันเป็นยังไงบ้างในเรื่องของ
ค่ะ เพราะว่าเสียงค่อนข้างแตกใช่ไหมคะพอไป search หาข้อมูลมาเนี่ยบางคนก็บอกว่าให้ใช้น้ำร้อนได้แต่อีกอันนึงก็บอกว่า
เลือด ใช่ค่ะ ใช่ ให้ใช้น้ำเย็น
ใช้น้ำเย็นใช้น้ำร้อนไม่ได้ห้ามอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ โดยส่วนตัวพี่ใช้น้ำร้อนนะ
<laughs> หนูก็ว่าน้ำร้อนมันน่าจะออกมากกว่าเดี๋ยวเราจะมาลอง test กัน
อ่า เดี๋ยวเราลองดูกันดูนะว่าวิธีไหนดีที่สุดละกันอาจจะไม่ผิดทั้งคู่แต่ว่าในเรื่องของ
ค่ะ ใช่ค่ะ ความ
อ่า
ฝังลึกใช่ไหมคะแบบความรวดเร็วในการฝังลึก
ใช่มันจะมีมากกว่าใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่เราเทสออกมา2อย่างนี่ ระยะเวลาในการทำนี่คือ
อันนี้เลือดอะไรคะ
เลือดพี่เนี่ยกรีด <laughs> โอเค
<laughs> ลงทุนลงแรง
ลงทุนนะคะโอเคค่ะดังนั้นเดี๋ยวเราลองเริ่มต้นจากอันนี้ก่อน
ค่ะ
นะคะ
<laughs> เลือดพี่เล็ก
โอเคเลือดพี่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตให้อันนี้จะเป็นในเรื่องของน้ำร้อนพี่ขอใส่น้ำร้อนของพี่ก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ น้ำร้อน ได้ค่ะ
ในเรื่องของการละลาย
ระวัง
นะคะเรื่องการแช่
อันนี้คือแช่น้ำร้อนไว้นะคะ
ใช่ค่ะใส่น้ำร้อน
แช่นานไหมคะ หรือแค่ชุบๆอุ้ยออกหมดเลยนะ
จริงๆออกเหมือนกันค่ะใช่ แต่ปกติเวลาของพี่เนี่ยถ้าพี่จะใช้น้ำยาล้างจาน
ค่ะ
นะคะลง
อ่า
แล้วก็ขยี้ก่อน
ใช้น้ำยาล้างจานลงก่อนแต่อันนี้เรามาสูตรแค่น้ำร้อนน้ำเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เพราะอย่างน้ำร้อนอ่ะจริงเขาบอกว่าให้ใช้น้ำเย็นจัด
อ๋ออันนี้เป็นน้ำผสมน้ำแข็งที่มันเย็นจัดนะคะ
ใช่ค่ะเย็นจัดๆนะคะ เพราะ โอ้หนีบ เห็นไหมคะ
อุ้ยแต่ถ้าดูแค่ตรงเนี้ยที่เทลงไปพร้อมกันนะรู้สึกว่าน้ำร้อนน่าจะออกเยอะกว่านะคะ
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะดูจากสี
ดูจากสีน้ำดูจากสีน้ำ
ในถ้วยเนาะ
มองเห็นไหมเอ่ย
ของ เห็นไหมคะ แล้วก็ดูจากอันนี้แค่จุ่มด้วย
อันนี้จุ่ม
น้ำร้อนกับน้ำเย็นเนาะ
น้ำร้อน น้ำเย็น
เห็นไหมคะการออกของเลือดเนี่ยมันแตกต่างละ
ใช่ น้ำร้อนคือจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยน้ำเย็นนี่คือเหมือนแบบ จางลงนิด
ใช่ค่ะ
ๆต้องขยี้ไหมคะอันนี้
จริงก็มันก็ขยี้แหละขยี้นิดนึง
ต้องขยี้นิดนึง ให้มันออกหน่อย
ได้แล้ว
แต่เดียว
นี่ถ้าพี่หงายไปก็ไม่ต้องตกใจนะ
<laughs> เดี๋ยวหนูวิ่งไปอุ้ม
โอเคค่ะ อันนี้ก็ เหมาะสำหรับ
โอ้ย
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าในเวลาเลือดสองผืนเนี้ย เราใช้ ทำพร้อมกันใช่
พร้อมกันเลย
เราก็อยากรู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดคราบเนี่ยมันฝังตัวทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่าละ
ค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าเนี่ยถึงเวลาเนี่ยสูตรไหนมันจะดีกว่ากันดีกว่า
ใช่ ดูเนี่ยแค่น้ำในถ้วย
ขนลุก
น้ำในถ้วยสองถ้วยเนี้ยค่ะก็เห็นข้อแตกต่างแล้วว่าอันนั้นเลือดมันออกเยอะกว่าดูจากผ้าก็ได้ว่าอันนี้คือ
ใช่ ใช่ พี่ใช้น้ำน้อยกว่าด้วย
ใช่น้ำน้อยกว่าแล้วก็จุ่มพอๆกันขยี้พอๆกันเลย
ในการเท ถ้าเรายังไม่อยากซักกางเกงทั้งตัวค่ะ เราอาจจะจุ่มหรือแช่เฉพาะจุดที่มันเลอะก็ได้นะคะ ก็
ออกหนูไม่ค่อยออกเลย
ไม่ออกใช่ไหมมันเหมือนเลือดมันแข็งตัวมากกว่า อันนี้สำหรับพี่นะ
ใช่
โอเค
โอเคค่ะ
เนาะ
อ่ะเทียบให้ดูอีกรอบ
งั้นอันนี้ ขนลุก
<laughs> ขนลุกไม่เรียกขนลุก โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ งั้นถ้าเกิดเดี๋ยวถ้ายังไงเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ถ้าอยากให้เราเนี่ย เทสด้วยวิธีไหนในเรื่องของรูปแบบการเลอะเนอะเพราะว่าบางครั้งเราก็อยากรู้ว่ากางเกงที่เรารักเนี่ยใส่แล้วมันเลอะเทอะเนี่ยจะทำยังไงบ้าง
ใช่
แต่คงไม่กล้าลองกับกางเกงตัวเอง
ใช่บางทีเราไปกินข้าวซอสก็เลอะบ้างช็อกโกแลตเนี่ยค่ะเลอะ
ก็ ข้าว ใช่ค่ะ มีแบบ
อยากรู้ว่าทำยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าไหนสนใจหรือสงสัยเนี่ย ก็สามารถ ให้เราหาข้อมูลให้ได้นะคะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้นะคะ
เม้นบอกไว้ได้เลยนะคะตอนนี้เม้นได้เลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมา
ได้เลย เดี๋ยวเรา
จัดการให้
จัดการให้ เดี๋ยวเตรียมข้อมูลให้ ถ้ายังไงตอนนี้ก็กลับไปหาพี่โอกันต่อด้วยกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ออกไหมคืนไหม ขออนุญาตค่ะ
ขอบคุณครับ
เปียกนิดนึง
เราใช้ไมค์หมุนเวียน
มือสั่นเนี่ย
<laughs> โอเคครับก็ขอบคุณ
เลือดมากเลยหนู ไม่ชอบ
น้องเล็กนะครับแล้วก็น้องฝ้ายนะครับที่ ช่วยมาทดลองให้เรา ชมกันนะครับก็ ขอเรียนเพื่อนๆไว้อย่างนี้นะครับก็ในแนวทางที่เราเอามาใช้นะครับอาจจะถูกหรืออาจจะไม่ถูกยังไงก็ตามเดี๋ยวเราจะทดลองให้หลายๆวิธีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำแนะนำนะครับในการลบรอยต่างๆยังไงหรือว่าสนใจในการ
เดี๋ยวทิ้งเลย
เราอยากให้เราทำคอนเทนต์ในการลบรอยเปื้อนในลักษณะไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมทวนอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้ที่ทางเล็กกับฝ้ายทดลองนะครับก็คือหมักฝรั่งนะครับเขาจะใช้น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งถูไปที่ ตัวหมักฝรั่งโดยตรงเลยนะครับเพื่อให้ตัวมันหมักฝรั่งเนี่ยมันแข็งตัวแล้วก็สามารถแกะออกได้เลยถ้ามันแข็งก่อนแล้วก็แกะมันจะแกะง่ายกว่าตอนที่เป็นคราบเหนียวๆนะครับ ส่วนสีนะครับสีก็จะใช้เป็นทินเนอร์ลบนะครับแต่ว่า ตัวทินเนอร์เนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกต์กับตัวสีมากน้อยก็อาจจะอยู่ที่ ประเภทของผืนผ้านั้นๆด้วยนะครับในที่ย้อมมาในลักษณะรูปแบบต่างกันนะครับก็ในเบื้องต้นเราทดลองก็ถือว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับส่วนเลือดนะครับเลือดเนี่ย หลายๆท่านนะครับก็อาจจะพอทราบมาว่าตัวถ้าเราใช้ปกติเราจะใช้น้ำเย็นในการทำความสะอาดลบรอยเลือดก่อนนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเลือดใหม่ๆเนี่ยก็จะใช้น้ำเย็นนะครับในการรีบถูหรือว่าน้ำแข็งในการรีบถูออกไปเพื่อไม่ให้ตัวเลือดเนี่ยมันคราบเลือดมันฝังแน่นไปนะครับการใช้น้ำร้อนเนี่ยบางตำราก็อาจจะบอกว่ามันอาจจะแข็งตัวทีนี้เราก็เลยทดลองให้ทั้งสองรูปแบบนะครับก็ยังไงเดี๋ยวถ้ามันมีข้อสรุปหรือว่าเดี๋ยวเราจะทดลองอีกนะครับใน EP หน้านะครับถ้าอยากให้เราทำคราบสกปรกกับอะไรนะครับหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำให้นะครับ